ใช่ค่ะ1776ค่ะ
ทางเลย
เปิดกล้องจะให้ดูเลยเปิดกล้องจะได้เลือกถูก
เดินทาง
มีทุเรียนขายดูไหมเนี่ย เขาขายยัง
เขากินแล้ว ครับผมขอบคุณนะครับที่มาร่วมกิจกรรม
มันโดนผลแล้วเมื่อกี้หนูคนมันวัน อยู่ตรงนั้นไหม พี่บอม อันนี้ประมูลได้ ใช่ค่ะมันยังไม่ค่อยงอมเท่าไหร่พี่พอดีมันสุกไม่ทัน
เราเป็นพ่อนี่ไม่ได้ขายหรอไม่ได้ขายไหม
กลับเลยครับ
ไปแล้วเหรอ
ครับผม
ทำไมรีบกลับอ่ะ
ต้องไปส่งของอีก
ไปรถอะไร
เดี๋ยวครับ มาเนี่ยครับ กลับเลยครับ
อ๋อมาจากโนนสูงจ้ะ
ทำไมถึงได้มาหรือว่ารู้ข่าวจากที่ไหนครับว่าเขาเปิดสวนกัน
ก็พี่ก็ รู้จักคนใน YSF อ่ะแล้วเขาก็แนะนำมาว่าวันนี้จะมีการเปิดสวน
ครับ
ก็เลยมาแต่ว่าตั้งใจนะแบบว่าคือพี่อะได้ยินข่าวเรื่องทุเรียนคอนบุรีเสิงสางมานานแล้วแล้วพี่ก็เคยมีโอกาสได้ชิมทุเรียนของคอนบุรีเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว แล้วก็เงาะด้วยซึ่งพี่อะประทับใจมากพี่ประทับใจทุเรียนและเงาะมากๆวันนี้ก็เลยมาถึงที่มันมีโอกาสแล้ว
แล้วรอบนี้ก็ได้มาเที่ยวชมทุเรียนเสิงสาง
ใช่พี่มาถึงสวนเลยเราก็ไม่เห็นบรรยากาศแบบ คือไม่เห็นความพิเศษของพื้นที่ของดินของอะไรเงี้ยเราก็ได้ฟังเจ้าของสวน แนะนำคือพี่มีความรู้สึกว่ามันสร้างความมั่นใจนะให้ผู้บริโภคนะแล้วมันก็ทำให้เห็นว่าเฮ้ยโคราชแบบ ไม่ธรรมดานะอะไรเงี้ยทำให้พี่มีความเชื่อมั่นว่า ทุเรียนบ้านเราอะ รสชาติ แล้วก็ หลายๆอย่างหลายๆองค์ประกอบอะ มันต่อยอดได้เนาะ
เราได้ชิมรสชาติหรือยังครับเป็นยังไงทุเรียนเสิงสาง
ทุเรียนเสิงสางพี่ได้ชิมมานะ พี่มีความรู้สึกว่าเนื้อสัมผัสมัน มันก็โอเคนะละมุนแล้วก็มันกลิ่นมันไม่แรงมากสำหรับพี่นะพี่ว่าโอเคอะสำหรับคนที่อาจจะไม่ชอบกลิ่นแรงแล้วก็ ความละเอียดของเนื้อสัมผัสก็โอเคนะพี่รู้สึกว่าใช้ได้เลยอะ ประทับใจส่วนที่พี่รู้สึกแบบประทับใจมากมากเป็นพิเศษเหมือนกันก็คือเงาะพี่ที่ตามเงาะมานานแล้วนะเคยมีครั้งนึงที่แบบ พี่ไปตามถึงสวนอะไปเก็บถึงสวนเลยนะแต่ไม่มีเพียงพอสำหรับพี่คือพี่มีความรู้สึกแบบวันนี้พี่จะต้องมาเอาเงาะให้ได้อะไรเงี้ยแล้วพี่ก็เดินชิมเงาะแบบโอ้ย ยังอิ่มเลย